สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ตอนนี้ก็ได้เวลาตลอนออนทัวร์ทั่วมหาวิทยาลัยต่างๆกันแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ และสำหรับคณะแรกนะครับที่เราจะไปตลอนออนทัวร์กันสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคณะที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆครับเกี่ยวกับการเมืองและการปกครองของประเทศไทย
ที่ไหนเอ่ย อุ้ย ว้าว พี่พีนเชื่อว่าคณะนี้นะคะ เป็นคณะที่น้องๆหลายคนใฝ่ฝันอยากจะเข้าค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ และนั่นก็คือคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
โอ้โห วันนี้นะครับเราได้ส่งนักสืบทีนสไตล์ของเราไป นี่ก็คือพี่จีจี้นั่นเองครับ
ค่ะใครเอ่ย พี่จีจี้ค่ะ วันนี้พี่จีจี้จะไปทำอะไร
สาวสวยพราวเสน่ห์ของเรานะครับไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปโปรยเสน่ห์หรือเปล่า <laughs> นะครับแต่วันนี้พี่จีจี้เนี่ยจะพาไปซอกแซกทุกซอกทุกมุมเลยครับของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ไปดูกันค่ะว่าที่นั่นจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
พร้อมหรือยังครับพี่พีน
พร้อมแล้วค่ะ
และน้องๆล่ะพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับช่วงนี้เลย
Open House on Air
พี่พีนเนี่ย
ฮะ
เนี่ยผมดูประมวลกฎหมายอาญาข้อไหนมันบอกมาตราหล่อเกินไปอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่จีจี้ในช่วงของ Open House on Air น้องๆอาจจะสงสัยนะคะว่าในช่วงนี้เนี่ยคือช่วงอะไร ช่วง Open House on Air นะคะ ก็คือช่วงที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ทำความรู้จักกับคณะต่างๆ ในแต่ละมหาวิทยาลัย ซึ่งพี่ๆแต่ละคนนะคะก็จะพาน้องๆทัวร์เลย ให้เห็นถึงหลักการเรียนการสอนของแต่ละคณะ บรรยากาศในการเรียนรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่ในแต่ละคณะมีแหมน้องๆ คนไหนที่กำลังเตรียมตัว admission เนี่ยต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่แรกที่เราจะพาไปก็คือ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเนี่ยตามกันไปดูเลยดีกว่า ไปเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวีรวัฒน์จันทโชติรองคณบดีฝ่ายวิชาการ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยนะคะว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
เราเรียนเกี่ยวกับกฎหมาย
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เรียนเกี่ยวกับกฎหมายก็จริง แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีเป้าหมายที่ต่างกันนะครับ
ก็สงสัยว่าอย่างคณะอื่นเนี่ยเขาก็จะมีสาขาหรือวิชาต่างๆเรียนแยกออกไปถูกไหมคะแต่สำหรับคณะนิติศาสตร์เนี่ยมีไหมคะ
คือคณะนิติศาสตร์เนี่ยนะฮะในระดับปริญญาตรีเนี่ย โดยโดยภาพรวมเนี่ยเรายังไม่แบ่งสาขา ไม่แบ่งสาขาก็จริงคือเรียนวิชาบังคับประมาณ สามสิบ วิชา เก้าสิบ หน่วยกิตเนี่ยนะฮะแต่เราก็มีส่วนที่เป็นกลุ่มวิชาเลือก อย่างเช่นวิชาเลือกทางสาขากฎหมายอาญาสาขากฎหมายธุรกิจสาขากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเราจะจัดกลุ่มวิชาเลือกให้นักศึกษาเลือกตามความสนใจ เพิ่มแต่ไม่ใช่ปริญญาว่านิติศาสตร์บัณฑิตสาขานู้นสาขานี้แต่มันจะอยู่ด้วยว่าให้เด็กเขาเลือกเอง
อ๋อ อ๋อคือว่าเอาที่ตัวเองสนใจแต่ว่าจบมาก็เป็นอยู่ใน
ครับ ครับครับ นิติศาสตร์บัณฑิตเหมือนกันครับแต่จริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่า
อ๋อ
วิชาชีพกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวนี้กว้างเดี๋ยวนี้นะครับอะไรๆก็ต้องใช้กฎหมาย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะถ้าทำงานหน่วยงานภาครัฐเนี่ยฮะเขาใช้นักกฎหมายเยอะมากนะครับ
คือสิ่งสำคัญเลยก็คือการที่ว่าเราเนี่ยสามารถเอากฎหมายมาประยุกต์ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้อย่างถูกต้องมีคุณธรรมจริยธรรมถูกไหมคะ
อืมครับครับ
เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับคณะนิติศาสตร์น้องๆนะคะก็อาจจะคิดว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยก็คงจะเป็นแค่อ่านอ่านท่องๆจำๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่า
ครับครับขอบคุณครับ
นัดพี่ผู้ช่วยเขาไว้ตรงสี่แยก แต่เขาจะมาจากทางไหนแล้วเนี่ยเอาเป็นว่ายืนรอตรงกลางเนี่ยเลยจะได้รู้ไปเลย
จีจี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือพี่ที่
ใช่ใช่แล้วครับ
นัดเอาไว้จะเป็นไกด์ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ๋องั้นขอแนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ชื่อพิษนะครับอยู่นิติศาสตร์ปีสอง
อ๋อพี่พีทนิติศาสตร์ปีสองงั้นเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยพี่พีทจะพาเราไปที่ไหนคะเพราะว่ารู้สึกว่านิติศาสตร์เนี่ยต้องมีอะไรให้น่าค้นหามากๆแน่เลย
มีเยอะแยะเลยครับก็เดี๋ยวห้องแรกพาไปรัฐธรรมนูญก่อนแล้วกันนะครับ
รัฐธรรมนูญงั้นรีบไปกันเลยดีกว่าค่ะ ถึงใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่เรากำลังจะถึงยังคะเนี่ย
ถึงแล้วครับตรงนี้เลยครับ
ถึงแล้วเหรอตรงนี้ประตูอยู่ข้างหน้า
ใช่อันนี้ก็จะเรียนวิชารัฐธรรมนูญครับ
อ๋องั้นเราแอบเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวิชารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
มันมันหมดลงเมื่อเมื่อเขาไอเอกสิทธิ์อันนี้มันจะหมดไปทีนี้คำถามน่าสนใจอย่างนี้คือเอกสิทธิ์เนี่ยมันเป็นการมันเป็นการทำให้เขาใครจะเอาข้อความที่เขากล่าวในที่ประชุมสภาเนี่ยนะฮะไปฟ้องร้องเอ่อการตัดสินใจนั้นก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจนะครับโดย
คิดว่า มันมีความสำคัญยังไงเรียนวิชาเนี้ย
คือมันเป็นเหมือนเป็น
เอ่อเสียงข้างมากที่สอดคล้องกับหลักการในทางประชาธิปไตยแล้ว
สิทสิทธิขั้นพื้นฐานของ มนุษย์ทุกคนในประเทศนี้ครับที่แบบว่าจะสามารถใช้สิทธิได้อย่างเต็มที่
และเป็นการใจโดยทั่วไป ซึ่งปกติเนี่ย เมื่อฝ่ายข้างน้อยแพ้โหวตเนี่ยนะฮะก็ต้องเคารพนะมติของฝ่าย
เท่าที่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนด จำกัดเอาไว้
อ๋อ
ข้างมาก
ถ้าอย่างนั้นก็คือประชาชนทุกคนเนี่ยแทบจะควรเรียนวิชานี้ใช่ไหมคะ
ถ้ามันผ่านกระบวนการนะครับที่ที่มันมีการโต้แย้งกันสเนี่ยเขาก็ฟ้องได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโดยวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยเอกสิทธิ์เนี่ยนะครับมันจะติดตัวไปตลอดถ้ามี เรื่องความคุ้มกันนั้นเนี่ยนะครับ
คือเรารู้สึกว่าตอนเนี้ย เราได้
ความคุ้มกันหมายถึงความคุ้มครองที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
รัฐธรรมนูญเต็มอิ่มแล้ว เอาเป็นว่า มีที่ไหนอยากจะแนะนำอีกไหมคะ
นะฮะ
ก็เดี๋ยวไปวิชาต่อไปแล้วกันวิชานี้น่าสนใจมาก
ความคุ้มกันเนี่ยนะครับหมายถึงความคุ้มครองที่กำหนดให้แก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
น่าสนใจมากเลยเหรอ งั้นรีบไปเลยค่ะ
นะครับ
โหพี่พีคะหลังจากห้องที่แล้วนี่แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันหน้าห้องอะไรคะเนี่ย
นี่ก็คือห้อง สี่ศูนย์สองศูนย์ นะครับ เป็นอาคารเรียนรวมสังคมศาสตร์นะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเรามาถึงซะตรงนี้แล้วเราต้องรีบเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะมาเลยมาเลยแอบเข้าไปดูเลยค่ะ วิชาประกันภัยนี่คือเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เรียนกฎหมายที่เกี่ยวกับสัญญาประกันภัยค่ะทั้งประกันวินาศภัยแล้วก็ประกันชีวิตที่ที่เราอาจจะได้เห็นโฆษณา
อ๋อ
อ่าอยู่ทางทีวีใช่
ก็คือเรียนเกี่ยวกับประกันชีวิตอะไรประมาณนี้และประกันภัย
และประกันภัยใช่ก็คือตัวกฎหมายที่เข้าไปอ่าเป็นกฎเกณฑ์
อ๋อ
ของสัญญาทั้งประกันวินาศภัยและประกันชีวิต
แล้ววิชานี้เนี่ยจะได้เรียนตอนช่วงชั้นปีไหนคะ
ปีสามค่ะ
ปีสามยากไหมคะฟังดูแบบว่าประกันภัยประกันชีวิตแบบ
ไม่ยากเป็นสิ่งที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนะเพราะว่าหลายคนก็ใครขับรถก็ต้องมีสัญญาประกันภัยใช่ไหมในรถอะไรเงี้ยประกันชีวิตก็หลายคนก็ทำสัญญาประกันชีวิต
อ๋อ อ๋อ
เงี้ยฮะ ก็ก็เป็นสิ่งที่ที่จริงๆแล้วปรากฏแล้วก็เห็นอยู่ทั่วทั่วไป
อ๋อมันก็เลยเหมือนว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้ว
อยู่ในชีวิต ใช่ที่เรามาดูกฎเกณฑ์ที่ที่ใช้ว่าสัญญาเป็นยังไงทำอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อ๋อ
คนอย่างเราบอกโรคเอดส์สำคัญไหม
เอ่อวิชานี้นี่
สำคัญนะคะ
บังคับปะคะ
เป็นวิชาบังคับครับ
ถ้าเป็นก็ต้องแถลง
บังคับด้วย
ทุกคนต้องเรียน
นะคะ
ทุกคนต้องเรียน
หรือ
เมื่อกี้เราแบบว่าเรียนกันมาตั้งสองสามห้องแล้วใช่ไหมแล้วเราอยากรู้ว่าต่อไปที่บอกว่าจะมาห้องสารจำลองเนี่ยเขาทำอะไรกันในห้องนี้บ้างคะ
ก็จะเป็นห้องที่ ยกรูปแบบของศาลในศาลจริงๆเลยนะครับ มาไว้ในห้องนี้ให้ได้เห็นกัน้ว่าจะมีที่นั่งอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
โอ อ๋อก็คือเหมือนแบบว่าไม่ใช่แค่นิติเนี่ยเรียนในห้องเลคเชอร์อย่างเดียวแต่ยังมีแบบว่าห้องภาคปฏิบัติอย่างเช่นห้องสารจำลองนี้ด้วย
ครับ ใช่แล้วครับ
งั้นเราขอเข้าไปดูได้ไหมคะ
ได้ครับเนี่ยตอนนี้เขานั่งซ้อมกันอยู่ด้วยนะครับ
อ๋อจริงเหรอกำลังซ้อมกันอยู่งั้นรีบเข้าไปเลยเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
มันต่อยครับ มันวิ่งมาชนหมัดผมมากกว่า ผมตกใจไงเข้าใจไหมแล้วมันวิ่งมา มันแค่กางมือไปเฉย มันวิ่งมาชนเองครับ
โอ้เขากำลังซ้อมกันอยู่เลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ
งั้นเราแอบเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ
ไป
ได้ครับ
พยานโจทย์จริงหรือเปล่าครับ
บอกเลยไงผมขึ้นไปจริง
สวัสดีค่ะเอออันนี้แต่งตัวเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยค่ะกำลังแสดงหนังอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
สวัสดีครับ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นชุดของอัยการครับ
เอ้า อ๋องั้นขอช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมเอ่ย
ครับผมชื่อภูนะครับอยู่นิติศาสตร์ชั้นปีที่สามครับ
อ๋อแล้วตอนนี้คือทำอะไรกันอยู่อะคะเสียงดังกันใหญ่เลย
อ๋อตอนนี้ครับกำลังฝึกซ้อมการแสดงสันจำลองครับ
อ๋ออันนี้คือคนในนี้ก็เป็นจำเลยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นจำเลยจริงๆไหม
คือไม่คือ
แสดงแสดงการแสดงการแสดง
ไม่ดูจากลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยรวมทั้งใบหน้าสีผิวนี่ใช่
อ่า
พระเอกหนังใช่ไหมครับ
มากๆเพิ่ง เปล่าถือว่าจำเลยเพิ่งออกมาจากคุก ล้อเล่นแซวเล่นแต่เอาเป็นว่าคือไหนๆก็ซักซ้อมกันอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เกิดอยู่งั้นช่วยซ้อมให้ดูจริงๆเลยได้ไหมอยากเห็น
ใช่ครับ ได้ครับ
งั้นขอตัวไปนั่งก่อนนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเร็วๆพี่พิษ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งเลยครับ
พี่พีคะแล้วทำไมเราถึงต้องมาแบบว่าจำลองสถานการณ์ในศาลจำลองด้วยอ่ะแบบเราเรียนในห้องไม่พอคะ
คุณทนายครับ
ก็จะได้เห็นภาพเนี่ยครับสำหรับคนที่อยากอยากเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบทเรียนที่จะสามารถ
ผมจำได้อย่างแน่นอนเลยครับ เดียวตามลำ โดยไม่มีใครมากับผมเลย
พัฒนาตัวเองได้
แต่มี
อ๋อคือเหมือนแบบว่าเราได้ฝึกซ้อมสถานการณ์
ไม่ได้ขโมยสร้อยเพชรไปจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่
จริงว่าแต่ละหน้าที่เนี่ยเขาแบบว่าทำอะไรกันบ้างถูกไหมจะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ย
ผมไม่ได้เอาไป ผมเป็นคนจะมาถักขนาดนี้จะเอาไปทำไมครับ
เวลาจะเป็นอัยการเราจะต้องแบบพูดแบบนี้ทำตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทุกวันนี้ผม กับป่ากับหญ้า สนใจทั้งนั้นครับ
ใช่ครับเรียนนิติก็ต้องก็
อ๋อนี่
แล้วการที่คุณพยาน
ต้องรู้แล้วว่า ระบบในศาลเป็นยังไงบ้างมีใครเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
ได้ชกต่อยไปที่หน้าของ โจทก์
อ๋อ
คุณพยานไม่ได้ชกจริงๆหรอ
โหเมื่อกี้สนุกมากๆเลยนะคะได้ดูสถานการณ์จำลองจริงเนี่ยเอ๊ะแต่ว่าแต่ตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่ไหนอะคะ
ก็ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งกันอยู่ที่ Common Room คณะนิติศาสตร์นะครับก็จะเป็นที่ที่
อ๋อ
เด็กคณะนิติศาสตร์นะครับจะมานั่งตอนช่วงว่างๆหรือว่าอ่าตามทำกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือทุกคนเนี่ยจะมารวมตัวกันตรงนี้เนี่ยแหละ
อ่าใช่แล้ว
แต่พูดถึงกิจกรรมเนี่ยถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนที่สนใจเนี่ยมันจะมีกิจกรรมไหนไหมคะที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้มารู้จักเกี่ยวกับคณะนิติศาสตร์มากขึ้น
อ๋อมีครับก็จะเรียกว่าค่าย Pre-Camp ครับ
พีแคมป์
ใช่แล้วก็จะเป็นค่ายที่ให้รับสมัครน้องๆมัธยมปลายนะครับเข้ามาเพื่อที่จะทำความรู้จักคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็จะทำให้น้องรู้ว่าการเรียนการสอนคณะนิติศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงแล้วใช่ตัวน้องหรือเปล่า
เอาเป็นว่าสุดท้ายขอให้พี่พิชฝากอะไรถึงน้องๆที่สนใจในคณะนิติศาสตร์หน่อยดีกว่า
ก็ ขอแค่มีความตั้งใจครับไม่ไม่ยากเกินไป
อ่า
ครับ
จะได้มาเป็นรุ่นน้องของพี่พิชเนาะแหมวันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กันนะคะขอบคุณพี่พิชมากๆเลยที่อุตส่าห์มาเป็นไกด์พาทัวร์ในวันนี้คราวหน้าเราจะไปมหาวิทยาลัยไหนคณะไหนน้องๆต้องอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ครับ
ช่วงหน้าช่วงห้องเรียนออนแอร์วันนี้เรามาติววิชาคณิตศาสตร์กับอาจารย์เก่งที่เก่งสมชื่อเตรียมสมุดกับปากกาไว้รอเลยนะครับ